มาพูดถึงคำว่าไฮโซก่อนคิด
ครับ
คำนี้นิยามในมุมของคุณหนึ่งเนี่ยคืออะไรอะคะ
คือไฮโซเนี่ยครับถ้าเติมคำว่าพวกไฮโซนะครับก็จะดูเป็นแบบเอ้ยเอ้ยพวกไฮโซไม่ทำงานออกงานอย่างเดียวใช้เงินพ่อแม่นะครับแต่เผอิญไฮโซที่ผมรู้จักที่เป็นเพื่อนๆกันเนี่ยทำงานทุกคนนะครับแล้วก็เป็นนักธุรกิจแต่เผอิญชอบ
ค่ะ
แต่งตัวชอบแฟชั่นนะครับชอบที่จะดูดีชอบใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกับคืนกำไรให้กับตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นก็จะช่วยไม่ได้เพราะว่าผมเองก็อยู่ในธุรกิจอัญมณีนะครับผมก็ต้องถูกจำกัดความไปด้วยคำว่าไฮโซไปด้วยแต่จริงๆแล้วไฮโซที่ผมจำกัดความเนี่ยคือเป็นนักธุรกิจ
อือหือ ค่ะ ค่ะ อือหือ
นะครับที่สามารถที่จะทำงานแล้วประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็จะมีเงินเก็บนะครับที่จะมาเป็นใช้ไลฟ์สไตล์ในส่วนที่เขาอยากจะ enjoy ชีวิตนะครับอยากจะใช้ในส่วนที่ไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร
อืม ค่ะ
นะครับแต่ไฮโซที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับต้องเป็นไฮโซซึ่งนะครับคืนกำไรให้กับสังคมด้วย
อืม
นะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยถึงจะเป็นอะไรซึ่งอยู่ในสังคมได้อย่างสง่างามนะครับก็คืนกำไรจากใจ
อือหือสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเวลาไฮโซ
ครับ
มาร่วมกันสังสรรค์พบปะกันเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดสีสันทางสังคมนะคะเกิดเม็ดเงินกระตุ้นในระบบเศรษฐกิจด้วยซึ่งมิตินี้ก็เลยทำให้คุณหนึ่งนิยามคำว่าไฮโซในอีกความหมายหนึ่งด้วยคืออะไรคะ
อืม ฮะ ครับ อืม ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือผู้ที่ผลักดันเศรษฐกิจ
อืม
ด้วยนะครับแต่บางท่านอาจจะ low profile ไม่อยากปรากฏตัวแต่มีเงินเยอะกว่าบางคนก็บอกเนี่ยไฮโซออกเงินมาบางคนก็อยากจะมีฐานะไม่เข้ากับคนที่ไปออกสตังค์
อืม ค่ะ อื
อันนี้ขอร้องเลยนะครับปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ครับเพราะสังคมประชาธิปไตยนะฮะ
ม อืม ค่ะ
คือใครอยากทำอะไรก็ทำอย่าไปเบียดเบียนใครใครมีน้อยแต่ไม่ใช่ไปกู้ออกมาแล้วก็ไปหลอกเขาหรือไปเป็น 18 มงกุฎ
เป็นสิทธิส่วนบุคคล อืม อย่างนี้ก็ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้อันนี้ก็ต้องช่วยกันเฝ้าระวังว่าอย่าให้มีแต่ไม่ใช่ว่ามีในทุกสังคมอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเขาก็เป็นคนที่เวลาร้านค้าเปิดไปสนับสนุนได้รับบัตรเชิญสังคมไทยก็เกรงใจกันนะครับโทรไปเรียนเชิญมาช่วยกันสนับสนุนหน่อยก็ทำให้ห้างร้านต่างๆมีกิจการที่ดีขึ้นนะครับร้านค้าเต็มนะครับตรงนี้ก็เป็นและอย่างหนึ่งตอนนี้เปลี่ยนไปก็คือว่าเป็นสไตล์คล้ายๆกับเป็นไอคอนมากกว่านะครับไอืคอนทางด้านแฟชั่นนะครับกูรูทางด้านเพชรหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันเลยกลายเป็นสังคมก็ให้ความยอมรับเพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแต่อย่างเมื่อกี้ที่เรียนนะครับว่าต้องคืนกำไรให้กับสังคมอันนี้สำคัญที่สุดครับ
อือหือ ค่ะ ค่ะ อือหือ อืม ค่ะ อ ม อือหือ ค่ะ อือหือ อืม นั่นก็เลยเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะนั่นก็คือมูลนิธิพิทักษ์และคุ้มครองเด็กที่มาที่ไปคืออะไรคะ
ก็เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับผมได้มีโอกาสรับเสด็จสมเด็จพระราชาธิบดีกุสตาฟและสมเด็จพระราชินีแห่งประเทศสวีเดน
ค่ะ
นะครับโดยคำแนะนำของเพื่อนคุณพ่อ
อืม
นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสพบกับพระสหายและที่ปรึกษาส่วนพระองค์คุณฟิลิปซอเรนเซน
ค่ะ
คุณฟิลิปซอเรนเซนก็ถามผมว่าคุณสุริยนต์ได้ข่าวว่าประสบความสำเร็จด้านธุรกิจ
อือหือ
นะครับผมก็คิดว่าก็ต่อยอดธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่
อืม
นะครับความสำเร็จที่แท้จริงผมก็ยังไม่รู้เพราะว่ายังอยู่ในวัยซึ่งทำงานอยู่และไม่คิดว่าสำเร็จเพราะถ้าเราคิดสำเร็จเราก็จะถอยใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
ท่านก็เลยบอกว่าอยู่รู้ไหมที่สวีเดนน่ะไอผลักดันกฎหมายหนึ่งให้ผ่านได้
อือหือ
นะครับแต่ใช้เวลายากมากเพราะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิของเด็ก
อ
ก็บอกอืยากรู้ว่าเป็นอะไรนะครับเพราะว่าเราก็ช่วยกาชาดคุณแม่ก็เป็นนายกสมาคมอัญมณีแล้วก็เป็นนายกซอนต้าก็คือทั้งบ้านก็พยายามจะช่วยอยู่แล้วมีสวัสดิการพนักงานอยู่แล้วแต่นี่คือเขาบอกว่าเป็นกฎหมายซึ่งคุ้มครองเด็ก
ม อืม ค่ะ
18 ลงไป
อือหือ
ให้การครอบครองสื่อลามกเด็กนะฮะใครก็ตามครอบครองสื่อลามกที่มีรูปเด็กอนาจาร
ค่ะ
ต่ำกว่าอายุ 18 ผิดกฎหมาย
อืม
นะฮะผิดกฎหมายก็อุ๊ยทำไมไปลิดรอนสิทธิอะไรเด็กเขาไม่รู้เพราะว่าถ้าเกิดถูกกฎหมายแล้ว
อือหือ
สามารถที่จะแชร์ออกไปได้ตอนที่เขาโตขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะมาเสียใจภายหลัง
อืม
อย่างน้อยให้รู้ว่าตรงนี้เนี่ยสังคมไม่ยอมรับเราไม่เห็นว่าเด็กที่ถูกกระทำ โดยการถูกถ่ายภาพ หรือโดยการทำร้ายร่างกายเนี่ยตอนนี้อายุต่ำที่สุดคือ2เดือน
โอ้โห
เด็ก 2เดือนมีอะไรกับผู้ใหญ่70คิดดูสิฮะ
เด็กมาก อืมอันนี้ที่ประเทศ
แล้วก็ถ่ายภาพประเทศไทย
อืม
แล้วก็ออกไปในทาง darknet ต่างๆอินเทอร์เน็ตต่างๆแล้วก็ไปขายเป็นราคาต่างๆเพื่อที่จะมาเข้าชม
ค่ะ อื
ถ้าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ผิดกฎหมายเนี่ย
ม
อนาคตของชาติพังหมด
ถูกต้องค่ะ
แล้วเด็กตอนเหล่านี้ก็โตขึ้นไปเป็นก็ต้องเป็นอย่างนี้หรือไม่ก็ต้องไปเป็นอะไรซึ่งแย่กว่านี้เพราะเขาถูกทำร้ายมากฎหมายนี้คือ
อืม อือหือ
ผ่านมา4รัฐบาล10ปีช่วยกันผลักดันหลังจากนั้น4ปีที่เจอท่านฟิลิปก็ช่วยกันสร้างมูลนิธิขึ้นมานะครับมูลนิธิพิทักษ์และคุ้มครองเด็กขึ้นมาแล้วโชคดีมากๆ
ค่ะ อืม
member 1 member กรรมการท่านนั้นน่ะได้เป็นดร.ฝันเนี่ยได้เป็นสนช.ในการ
อืม
ท่านเข้าไปเป็นสนช.ท่านก็เลยรู้เรื่อง 100% หมดก็ตอนนี้ก็เลยผลักดันออกมา
ค่ะ เพราะฉะนั้นถือว่าต้องขอบคุณคุณหนึ่งด้วยนะคะ
ส่วนหนึ่ง
แล้วก็กับทางด้านของสนชรวมถึงคณะทำงานทุกคนที่ผลักดันเรื่องนี้
ครับ ทั้งหมดแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ไม่ได้เอ่ยถึงทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายกท่านรัฐมนตรีท่านทุกท่านเนี่ยซึ่งรับตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยตอนนี้เหลืออย่างเดียว
อือหือ ค่ะ คือ
awareness
อืม
ต้องให้รู้ว่ามีกฎหมายนี้ขึ้นมา
อือหือ
ทั้งหมด
ค่ะ
ถึงจะศักดิ์สิทธิ์นะฮะถึงจะศักดิ์สิทธิ์
ถูกต้องแล้วต้องขยายวงกว้างไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นอืม
แล้ว ใช่ครับแล้วก็ต้องให้คนทั้งประเทศทั้ง60ล้านคนเนี่ยร่วมกันเข้าใจว่าโอเคซีทเบลต์ต้องใส่
ค่ะ
ยาเสพติดผิดสื่อลามกอนาจารเด็กผิด
ก็ผิด อือหือ
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นเป็นภาพเดียวกันให้ชัดเจนนะคะอย่างที่บอกว่าไฮโซไม่จำเป็นจะต้องออกงานอย่างเดียวแต่ว่าเราต้องคืนกลับให้สังคมแต่อยู่ที่มิติที่หลายคนจะกลับมามองหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ใช่บางครั้งเห็นถ่ายรูปลงไปแต่งตัวหรูหราก็จะมองหนึ่งมิติแต่ที่เหลือเนี่ย
อืม ค่ะ อือหือ มองไม่รอบด้าน
เอาทุกคนมาสิฮะเดี๋ยวส่วนจะสาธยายให้ฟังว่าคนที่ท่านคิดว่าแต่งตัวอย่างเดียวเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง
ถูกต้องค่ะ
หลายอย่างแต่ก็ไม่อยากให้ไป ว่าใครอยากมองอะไรก็มองไป
อือฮึเป็นสิทธิส่วนบุคคลของทุกคน
มัน เป็นสิทธิส่วนบุคคลไม่เป็นไรแล้วแก้มา15 ปีเรื่องของความเวอร์วังอลังการแล้วก็เวอร์ในเรื่องของการใส่เพชรพลอย
ค่ะ
ให้เขาใส่ไปเถอะครับ
อืม
ประเทศไทยนะฮะหารายได้ ในธุรกิจอัญมณีเนี่ย
อัญมณีและเครื่องประดับ
นำรายได้เข้าประเทศเป็นอันดับ2ถึงอันดับ3ตลอดเวลา
ถูกต้องค่ะ
คนงานอยู่ล้านกว่าคน
อือฮึ
รายได้400,000 ล้านเพราะฉะนั้น ขายต่างประเทศได้เงินมาเยอะ
อือฮึ
และของคนไทยได้ราคาดีที่สุด
ค่ะ
ถ้าเขาจะซื้อใส่เองใส่ใหญ่หน่อยก็ถือว่าเป็น asset ของคนไทยเป็น asset ของนักธุรกิจไทย
เป็นความภาคภูมิใจด้วย
เป็นความภาคภูมิใจด้วยก็
ว่าของคนไทยทั้งนั้นเลย
สู้มาตลอดกับคำว่า
อือฮึ
ฟุ่มเฟือย นะฮะตอนนี้ผมย้อนกลับไปเป็นไงล่ะฟุ่มเฟือยน้อยไปไหมเพชรคือราคาขึ้นไป3เท่า
อืม
อย่างนี้ไม่ใช่เรียกว่าฟุ่มเฟือยนะครับ
สุดท้าย ได้สร้างงานสร้างรายได้ให้กับคน หลายส่วนในประเทศนะคะ
ใช่ครับอันนี้สำคัญมากครับ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนอกเหนือจากเรื่องของบทบาทของไฮโซแล้วนะคะ
ครับ
บทบาทในด้านของการคืนกลับเพื่อสังคมเราเห็นคุณหนึ่งมาทำหน้าที่ของพิธีกรด้วยก้าวเข้าสู่การเป็นพิธีกรได้อย่างไรอะไรเป็นจุดตั้งต้นในวันนั้นคะ
ช่วงที่เจอท่านฟิลิปนะครับ
ค่ะ
ก็มาเจอพี่อ๋อตอนอายุ 31ผมก็นั่งทำงานตั้งแต่อายุ22ทำงานหนักมากทำงาน24ชั่วโมง
อืม ค่ะ
ทำงานเพราะรู้ว่ามีความสุขก็คิดว่าเราจะนั่งอยู่ใน โต๊ะทำงานจนแก่ตายไปเลยไหมอย่างเงี้ยแป๊บหนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งพี่อ๋อก็เดินเข้ามาจะมีรายการทีวีเกี่ยวกับฮวงจุ้ยหนึ่งสนใจไหมช่วยคน
อื
แล้วก็บอก
ม
ภาพเราอยู่ในสังคมนะฮะเจอแต่สังคมในส่วนของที่ชอบซื้ออัญมณีนะครับนู่นนี่นั่นออกงานการกุศลอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
นะครับ ก็คิดว่าไม่เป็นไรนะคนที่รักเราก็คงรักเราคนที่ไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจเราวันยังค่ำ
ค่ะ
นะครับก็เลยไปทำรายการ OCU
อือฮึ
เกี่ยวกับฮวงจุ้ยช่วยคนที่มีปัญหาก็เข้าไปทำเทปแรกไม่เคยฝึกเป็นพิธีกรเลยนะก็ทำเราก็ใช้ความใจจริงของเราในการพูดเนี่ยก็รู้สึกดีเพราะว่าผลตอบรับดีมากพอเสร็จวันอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ อืม อือฮึ
อีเมลสมัยนั้นน่ะแล้วก็จดหมายมาเป็นพันฉบับ
โอ้โฮ
ก็เลยรู้ว่าโอ้โหทำไมคนในประเทศเดือดร้อนมากและเทปหนึ่งที่ประทับใจมากๆคือตอนที่เราไปสัมภาษณ์แม่ค้าขายลูกชิ้น
ค่ะ อือฮึ
ผมก็แต่งยีนไปไม่มีใครรู้ฮะเขาก็บอกว่าพี่อ๋อก็ถามไปบอก
อืม
แม่เป็นอัมพฤกษ์ใช่ไหมบอกใช่ ผมก็เลยถามไปแล้วคุณแม่ก็จะหายไหมเราก็นึกว่าเดี๋ยวก็หายคุณอ๋อบอกคนที่เขาดูได้นะฮะดูอนาคตได้เขาบอกว่า
ค่ะ
ไม่หาย จนบรรทัดสุดท้ายก็ไม่หาย
อ
แล้วคนที่เขายืนขาย
ืม
ไอ้แมลงวันก็ตอมไปหมดเพราะมีร้านฮิวบอยอยู่ข้างๆเนี่ยขายลูกชิ้นอยู่แค่นี้ต้องยืนตั้งแต่
ค่ะ
7 โมงเช้ายันเที่ยงคืนนะฮะ
อือฮึ
เพื่อที่จะขายกี่แท่งก็ไม่รู้แล้วเอาเงินรักษาแม่หมด บอกพี่อ๋อแล้วอย่างนี้คนในสังคมจะมีกำลังใจอะไรเหลือเนี่ยเขาบอกหนึ่งยังฟังไม่หมดแต่ลูกเขาจะได้ดี
อืม อื
ลูกเขาจะได้ดีเพราะว่าตัวแม่เขาการันตีตัวแม่เขาคือกตัญญู
ม อ๋อเขากตัญญู
น้ำตาที่ร้องออกมามันกลายเป็นน้ำตาแห่งความสดใสอ่ะและเทปนั้นคือคนเขียนมาแบบมีกำลังใจมากก็เลยคิดว่าโอเคเราไม่ได้ทำด้วยเงินแต่เราทำด้วยพลัง
อืม อือฮึ
ของเราแล้วทุกเทปที่ไปเนี่ยดีใจมากเพราะว่า
ค่ะ
อาหารเป็น10อย่างอะฮะเหมือนกับเราไปช่วยเขาแล้วคุณยายคนหนึ่งก็มาหนูมานี่
ค่ะ
นี่100 บาทค่ารถ
เออน่ารักจังเลย
<laughs> เราก็บอกโทรคนรถบอกอย่าเพิ่งเอารถเข้ามานะวันนั้นเอารถเบนซ์มาบอกจอดอยู่หน้าปากซอยเดี๋ยวเดินออกไปเองก็จะได้ความรู้สึกซึ่งเป็นอีกแบบหนึ่งทำอยู่6 เดือนมีชีวิตมีความสุขมาก
<laughs> เดี๋ยวเดินออกไปเองเออ ประทับใจอืม ค่ะได้เห็นอีกมิติหนึ่งได้สัมผัสคนอีกรูปแบบหนึ่งที่สำคัญเขาก็มองเราในมิติที่อาจจะไม่เคยมีคนมองเรา
ใช่ครับ ครับ พอเราไม่ได้สวมหมวกตรงนั้นน่ะ
เออ
เราสวมหมวกเป็นเด็กกระโปโลไปสัมภาษณ์เขาว่า เขาก็ทวีตเราแบบเด็กกระโปโลสบายใจดี
ค่ะอะฮะ
ซึ่งเรากลับถูก double standard โดยคำว่าไฮโซไงฮะทุกคนจะมองว่า
อืม
โอ้ยมันต้องยิงมันต้องพูดไม่รู้เรื่องมันต้องใช้เงินอย่างเดียวเสร็จละแต่พอเราเอาหมวกนั้นออกไปอยู่ตรงนั้นอ๋อคนเขาสบายกันอย่างนี้นี่เองนะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะซึ่งจริงๆตัวเราก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น
ไม่ได้ถูกคาดหวังเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่เราไม่ไปเขาเรียกอะไรน้ำไหลมาเราไม่ไปดัน
อืม
ใครจะคิดอะไรคิดไปเลยเพราะว่าพี่แหม่มสุริวิภาเคยถามคุณสุริยนต์รู้สึกคำยังไงว่าสร้างภาพ
ค่ะ อืม
ดี สร้างแล้วคนเชื่อก็ต้องสร้างแต่สุริยนต์ใช้นโยบายเขียนเอาเลย
ค่ะ อือฮึเขียนคือ
เขียนภาพ
อ๋อเขียนให้เลย
ไม่ต้องสร้างฮะเขียนแล้วกำหนดลงไปเลยว่าเอาแบบนี้แหละ
ภาพของเรา
ภาพของใครก็ไม่รู้ที่เราจะทำเราไม่สร้างแต่ถ้าสร้างแล้ว
อืม
ได้รับความเชื่อถือมีเครดิตและถ้าเราทำในสิ่งที่ดีๆออกไปเนี่ยผมก็คิดว่า ก็ไม่เห็นมีปัญหากับคำว่าสร้างภาพไฮโซก็อยู่ที่มุมมองของ
อืม
คนแล้วนะครับตรงนี้
ค่ะ สุดท้ายนะคะต้องยอมรับว่าคุณหนึ่งให้เกียรติผู้คนมากเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่เราสัมผัสได้ก็คือความจริงใจนะคะตลอดครึ่งชั่วโมงเต็มนะคะดูเหมือนว่าเวลาจะน้อยไปจริงๆกับการพูดคุยนี่ก็คือหนึ่งมิตินะคะในหลายมุมมองของผู้ชายคนนี้ค่ะคุณหนึ่งสุริยนต์นะคะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่เราอาจจะไม่ได้เห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าหน้า
ครับ ครับ ฮะ <laughs> ครับ ครับผม
Facebook Instagram แต่ต้องยอมรับว่าเป็นคนที่ยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่แล้วก็พยายามนะคะที่จะผลักดันโอกาสที่ตัวเองมีให้เกิดขึ้นกับสังคมรอบข้างด้วย
ใช่แล้วครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหนึ่งมากจริงๆสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หากเปรียบกับเพชรแล้วนะคะเราจะเห็นเลยว่าเพชรที่เจียระไนแล้วนะคะจะมีหลายมุมหลายเหลี่ยมให้เรามองอยู่ที่ว่าแสงนั้นจะตกสะท้อนมายังเหลี่ยมมุมไหนที่ชัดที่สุดเช่นเดียวกับชีวิตของคุณหนึ่งสุริยนต์ ศรีอรทัยกุลค่ะด้านที่ชัดที่สุดก็คือความเป็นไฮโซเป็นคนที่อยู่ในสังคมนะคะแต่อย่าลืมว่าอีกหลายเหลี่ยมหลายมุมก็น่าสนใจแล้วก็น่าชื่นชมอย่างมากทีเดียวและนี่คือสมดุลชีวิตของคนคนนี้ผู้กุมบังเหียนบิวตี้ เจมส์ค่ะ
เอ้ยพวกไฮโซไม่ทำงานออกงานอย่างเดียวใช้เงินพ่อแม่นะครับแต่เผอิญไฮโซที่ผมรู้จักที่เป็นเพื่อนๆกันเนี่ยทำงานทุกคนนะครับแล้วก็เป็นนักธุรกิจแต่เผอิญชอบ
ค่ะ
แต่งตัวชอบแฟชั่นนะครับชอบที่จะดูดีชอบใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกับคืนกำไรให้กับตัวเอง